เรื่องเล่าและตำนานเทนโจนาเมะ เทนโจเนมเป็นหนึ่งในโยไค หรือภูตผีปีศาจ ในตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่น ชื่อของมันสามารถแปลได้ว่า ผู้เลียเพดาน ซึ่งมาจากพฤติกรรมประหลาดของมันลักษณะของเทนโจนาเมะตามตำนานนอเทนโจนาเมะเป็นโยไค ที่มีรูปร่างสูงผิดปกติสูงจนสามารถแตะถึงเพดานได้ผิวของมันมีสีแดงดวงตามีแววขี้เล่นแต่น่าขนลุกจุดเด่นที่สุดคือลิ้นยาวผิดธรรมชาติที่ใช้เลียเพดานพฤติกรรมและตำนานที่เกี่ยวข้องเทนโจนาเมะมักปรากฏตัวในบ้านเก่าแก่หรืออาคารที่ไม่ได้รับการดูแลเป็นเวลานานมันจะใช้ลิ้นเลียเพดานทำให้เกิดรอยเปื้อนหรือคราบสกปรกมีความเชื่อว่า หากเพดานของบ้านเต็มไปด้วยคราบสกปรกอาจเป็นเพราะปีศาจตนนี้มาเยือนในยามค่ำคืนบางตำนานเล่าว่าเทนโจนาเมะอาจไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่การที่มันเลียเพดานอาจเป็นสัญญาณเตือนให้เจ้าของบ้านดูแลทำความสะอาดไม่เช่นนั้นอาจเกิดโชคร้ายขึ้นความเชื่อและการป้องกันเนื่องจากโยไคตนนี้เกี่ยวข้องกับความสกปรกคนญี่ปุ่นโบราณจึงเชื่อว่าการรักษาความสะอาดบ้านเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการป้องกันไม่ให้มันปรากฏตัวนอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าหากกอจุดธูปหรือแขวนเครื่องรางก็สามารถป้องกันไม่ให้เทนโจนาเมะเข้ามาในบ้านได้การปรากฏตัวในสื่อสมัยใหม่แม้ว่าเทนโจนาเมะจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่ากับโยไคอื่นๆเช่นคัปปะหรือเทงงุแต่มันยังคงปรากฏอยู่ในหนังสือเกี่ยวกับโยไคและบางครั้งก็นำไปดัดแปลงเป็นตัวละครในเกมมังงะหรืออนิเมะสรุปเทนโจนาเมะเป็นหนึ่งในโยไคที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมความสะอาดของคนญี่ปุ่นเป็นตำนานที่สอนให้คนดูแลบ้านเรือนให้สะอาดไม่เช่นนั้นอาจมีปีศาจมาเยี่ยมในยามค่ำคืน